สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูดาจะมาสอนเด็กๆปัดลูกคิดวิชาจินตคณิตนะคะ ก่อนอื่น ให้เด็กๆเตรียมหนังสือจินตคณิตมาเปิดไว้รอเลยนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วเปิดไปหน้าที่สี่เลยค่ะ เมื่อเด็กๆเห็นโจทย์ที่คุณครูสั่งให้เปิดแล้วนะคะ หน้านี้จะเป็นการปัดลูกคิด การบวกจำนวนสองจำนวนบวกกับหนึ่งจำนวนนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆต้องเซตศูนย์ทุกครั้งนะคะ คุณครูจะทบทวนการปัดลูกคิดให้ดูก่อนนะคะ เซตศูนย์หนึ่ง สอง สาม เมื่อเด็กๆเคลียร์ลูกคิดเสร็จแล้ว เราจะทำการปัดลูกคิดนะคะ คุณครูจะปัดให้ดูก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง สิบเอ็ดบวกหกนะคะ สิบเอ็ด บวกหก เคลียร์เด็กๆนับหนึ่ง สิบเอ็ดบวกหก เด็กๆนับสอง ทำแบบนี้นะคะครบห้าครั้งติ๊กหนึ่งครั้ง เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะคุณครูจะ ทำให้เด็กๆดูจนถึงข้อที่หกนะลูก อ่าพร้อมแล้วเซตศูนย์หนึ่ง สอง สาม อ่าพร้อมนะคะ สิบ เอ็ด บวกหก เคลียร์ หนึ่ง สิบเอ็ด บวกหก เคลียร์ สอง สิบเอ็ด บวกหก เคลียร์ สาม สิบเอ็ด บวกหก เคลียร์ สี่ สิบเอ็ด บวกหก เคลียร์ ห้าแล้วก็ติ๊กลงไปในช่อง นะคะให้เด็กๆฝึกทำจนครบ ทุกช่องเลยนะคะนี่เพียงตัวอย่างนะลูกนะ ต่อไปข้อที่สองนี่ข้อที่สองนะคะยี่สิบสองบวกหกนะคะ ยี่สิบสอง บวกหก เคลียร์หนึ่ง ยี่สิบสอง บวกหก เคลียร์สอง ยี่สิบสองบวกหก เคลียร์ สาม ยี่สิบสองบวกหกเคลียร์สี่ ยี่สิบสองบวกหก เคลียร์ห้า เมื่อเด็กๆครบห้าครั้งต้องทำยังไงลูกติ๊ก นะคะติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมนี้แล้วก็ต้องทำให้ครบเลยนะคะเอาความซื่อสัตย์นะคะ ข้อต่อไปข้อที่สาม สามสิบสามบวกหกนะคะสามสิบสามบวกหก สามสิบสาม บวกหก เคลียร์หนึ่ง สามสิบสามบวกหก เคลียร์ สอง สามสิบสามบวกหกเคลียร์สาม สามสิบสามบวกหกเคลียร์สี่ สามสิบหก สามสิบสามบวกหกเคลียร์ห้า เมื่อครบห้าครั้งแล้วให้เด็กๆติ๊กเหมือนเดิมนะคะทำให้ครบนะคะเพื่อความ เอ่อเป็นการฝึกสมาธินะคะและความเข้าใจในการ ดีดลูกคิดนะคะต่อไปข้อที่สี่ สิบเอ็ดบวกเจ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกเจ็ด เคลียร์หนึ่ง สิบเอ็ด บวกเจ็ด เคลียร์ สอง สิบเอ็ดบวกเจ็ด เคลียร์ สาม สิบเอ็ดบวกเจ็ดเคลียร์ สี่ สิบเอ็ดบวกเจ็ดเคลียร์ห้าเมื่อครบห้าครั้งแล้วให้ติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม แล้วก็ทำให้ครบนะคะ ข้อต่อไป ข้อที่ห้า ยี่สิบสองบวกเจ็ด ยี่สิบสองบวกเจ็ด เคลียร์หนึ่ง ยี่สิบสองบวกเจ็ดเคลียร์ สอง ยี่สิบสองบวก เจ็ดเคลียร์สาม ยี่สิบสองบวกเจ็ดเคลียร์สี่ ยี่สิบสองบวกเจ็ด เคลียร์ห้าเมื่อครบห้าครั้งก็ต้องติ๊กช่องถูกอีกนะคะลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำให้ครบทุกช่องด้วยนะคะ ข้อต่อไปข้อที่หก สิบเอ็ดบวกแปด สิบเอ็ดบวกแปดเคลียร์หนึ่ง สิบเอ็ดบวกแปดเคลียร์ สอง สิบเอ็ดบวกแปดเคลียร์ สาม สิบเอ็ดบวกแปดเคลียร์ สี่ สิบเอ็ดบวกแปดเคลียร์ ห้าครบห้าครั้งแล้วให้ติ๊กเหมือนเดิมนะคะทำไปเรื่อยๆให้ครบทุกช่อง นะคะ คุณครูจะทำให้ดูเพียงแค่ข้อที่หกเท่านั้น สำหรับข้อที่เจ็ดถึงข้อสิบสองให้เด็กๆอัดคลิปการ ดีดลูกคิด มาส่งให้คุณครูดูนะคะโดยการส่งทางช่องไลน์กลุ่ม หากเด็กๆคนใดสงสัยหรือผู้ปกครองท่านใดสงสัยนะคะสามารถทักไลน์ถามคุณครูได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ